ตัวแทนจำหน่ายอุปกรณ์ gaming gear ของแท้ราคาถูกจัดส่งทั่วประเทศไทยรวดเร็วทันใจร้านไอเดียดีพรีเซนต์ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Meaw Meaw CHANNEL อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้ด้วย FIFAONLINE3 นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง แพลตินัมนี่เลยลุ้นการ์ด06 กันนะคะ แค่เดี๋ยวแค่เขาเรียกว่าอะไรอะได้ตัวการ์ดพวกนี้มาแล้วลุ้นตัวที่มันได้เกิน 30 ล้านพี่เหมียวก็น่าจะดีใจแล้วเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแพลตินัมของเดือนธันวาเนี้ยเราจะได้ของเจ๋งๆไหมได้ตัวดีๆมาไหมนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เราก็จะได้มานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดเลยนะเริ่มจาก top 100ก่อน top 100จริงๆก็ไม่ได้อยากจะหวังอะไรมากอะนะ เพราะมันคือ top 100ต้องไปลุ้นแบบสัก top 50อะไรเงี้ย top 30เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ เย้2 ล้านก็ยังดีเจลลี่20 ล้าน โหถือว่า เฮ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะมันได้อยู่และ top 50กับ top 30เราจะได้แบบ ได้แบบดีขนาดไหนนะเราไปดูกันโหได้แต่แบบว่า work ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวเราไปดูที่ top 50กันค่ะ เมื่อกี้เรามีตัว20ล้านกว่าใช่ปะนี่ก็ต้องมีแบบ30ล้านขึ้นใช่ไหมไปดูกันเลย เป็นแจ๋วลำผาดไป มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวเราเผลอๆมีเราอาจจะมีสิทธิ์ตีบวกนะเนี่ยพอเราได้ตัวซ้ำด้วยนะจ๊ะ ไป ดูไปสุดท้าย30ล้านขึ้นไป มาลุ้นกันเลย06กาก้ากาก้าไป เปิดเลยจ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอันนี้ต้องขอใช้มนต์ก่อนท่องคาถาก่อนนะจ๊ะเพื่อเป็นเคสนะมา
มานันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืดคืดคืด
เริ่มเลยค่ะ จ้า เวนเอ้ยมาเย้ ได้ตัวดีๆมาเลย มา30 เกินความคาดหมายนะดูเกินความคาดหมายมากเลยดูโอ้โหแล้วก็ร้านโอ้โหน้ำตาจะไหลเลย ถือว่า ใช้ได้เลยนะคะที่เปิดมานะก็เดี๋ยวฝากติดตามพี่เหมียวด้วยแล้วกันนะคะพี่เหมียว Channel อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะเป็นกำลังใจในการเปิดนะคะนะจะได้แบบว่า มีอะไรแบบว่าเป็นกำลังใจพี่เหมียวบ้างนะคะก็อย่าลืมเอาไปแชร์กันด้วยนะจ๊ะเพื่อจะได้กระจายกันไปนะคะค่ะขอบคุณนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะสำหรับใครที่แบบเปิดแล้วได้อะไรกันบ้างก็อย่าลืมเอามาอวดกันได้นะคะที่ใต้คลิปนะคะค่ะวันนี้ก็ไปก่อนจ้าบ๊ายบาย
โอ มอนันตปัจชเยอปฏิเทเทนาอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืดคืดคืด